เรื่องผิดเล่าเล่าจนจบแล้ว
อ๋อจบแล้วใช่ปะ รู้เรื่องไหม
รู้
ทุกคนอาจจะเล่าเรื่องน้องน้องเล่าเรื่องผีว่า เกี่ยวกับห้องน้ำใครกลัวผีนะคะกรุณากดปิดเสียงค่ะปิดแล้วโอเคมา ไหนซินดี้เล่าสิ
ไม่
<laughs> น้องเล่าว่าผีห้องน้ำใช่ป่ะอะไรแบบ เขาก็แบบเกิดสงครามโลกงงปะ แล้วก็แบบหนีไปซ่อนในห้องน้ำแล้วก็แบบเออออกไม่ได้ไม่รู้ทำไมออกไม่ได้เหมือนกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออทุบไม่ได้หรอทุบประตูแบบเฮ้ย ทุบประตูไม่ได้หรือว่าแบบว่าเออพังประตูไม่ได้หรือว่าปีนไม่ได้หรือว่าแบบห้องน้ำประตูมันปิดหมดเลยหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ออกมาไม่ได้ก็เสียชีวิตในนั้น
ห่วงมันมาก
บางน้องก็เล่าว่า เนี่ยก็ออกไม่ได้ก็เลยเสียชีวิตอยู่ในนั้นเสร็จแล้ว ก็น้องบอกน้องกลัวมากก็คือถ้าไปห้องที่สามต้องห้องที่สามนะห้องน้ำห้องที่สามก็คือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย ห้องน้ำห้องที่สามถ้าไปเคาะประตูแล้วเรียกอะไรนะ ชื่อ something สักอย่างนั่นแหละก็พูดไปต้องพูดสามครั้งเดี๋ยวเขาจะออกมาหา งงมากว่าคนนั้นตายที่นู้นแต่ว่าห้องน้ำห้องที่สามทุกที่ต้องมีเขาอยู่
ไม่
หนูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาอยู่ทุกที่เลยเหรอ วิซาตาโกะปะไม่ใช่ Bloody Mary นะทุกคน Bloody Mary ที่มันหน้ากระจกปะ สามครั้งอะ
เหมือนปิดเสียงกี่รอบแล้วก็ไม่ยอมฟัง
โอ้ my god ตกใจหมดตกใจแล้วไม่กี้มาอย่างมีแล้วเอาอีกแล้วทุกคนพี่จี้ไลน์มาตกใจอ่ะก็ตกใจเมื่อกี้เล่าเรื่องผีอยู่อะทุกคนแล้วพี่จี้ก็ไลน์มา ขำอะไรคะ
มาดูซินดี้เลย
ไม่ต้องตัดลง TikTok นะทุกคนถ้าหนูเห็นในตอกตอกเมื่อกี้หนูตกใจทุกคนโดนดีแน่
นี่นะคะน้องซินดี้นะคะ เราเล่นไม่เปิด
โอ้ย